สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผมนะฮะ เอเช่นเคยก็อยู่กับเกม Devil May Cry อ่ะ เอ่อผมก็จะเลือกที่ mission หรือเปล่าวะ เออ นะครับ แล้วก็จะ แบบนี้ก็พอนะฮะเออไม่ต้องเก่งเชี่ยอะไรมาก แบบสตาร์ทไปเอ้ยเดี๋ยวนะฮะเล่นด่านที่สามฮะผมถึงด่านที่สามฮะเท่า เท่า เท่าพวกคุณนะฮะถ้าเกิดคุณเล่นตามผมก็เท่ากันเลยนะ โอเคฮะ กดเข้าไปฮะเราก็จะมีเอ่อ shop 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 ลบอัปเดตไม่มีอัปเดตนะ ออกออกอัปเดต item item ซื้อ item ซื้อไปแม่งเลยเอ้ยซื้อไปแล้ว ตังก็ แม่อัพ start mission ไปโอเค โอ้โหด้วยครับอือนี่คือท่า combo นะ อือหือ กู frame rate ตก frame rate ตกโอ้ยทำไม เอ่อ frame rate ตกบ่อยวะ โอเคครับผมก็ไม่รู้สาเหตุว่าทำไม frame rate ตก ช่างมากนะครับโอเค โอ้ครับ ก็มีแฟนรายการคนหนึ่งครับ บอกว่า เฮ้ย คนนักแข่งหนุกดีว่ะ <laughs> แล้วมันบอกเราว่า เล่นมุกให้เยอะกว่านี้นะ โอเคเดี๋ยวกูจัดให้เลย เอาแบบเนื้อเนื้อไหมล่ะ เดี๋ยวกูจัดให้เลย เอ่อในเกมนี้มันเอียมันมีท่าหนึ่งที่กูใช้ไม่ได้แม่งที่มันเดี๋ยวนะมันจะพุ่งพุ่งไปดูเดี๋ยวเดี๋ยวคนดูเดี๋ยวมันจะมีท่าที่มันพุ่งพุ่งไปนะเดี๋ยวดูนะ โอ้ยมันเตะแล้วโอ้ยไปเลยตก เนี่ยครับท่านี้อ่ะอีเหี้ยเนี่ยท่านี้ที่กูใช้ไม่ได้สัตว์รำคาญชิบหาย เออแล้วทำไมมันช้าจังวะ เออนะครับ เข้าเกมแล้วโอเค
You remember this place?
ผมมาอยู่ที่สถานที่ที่แห่ง หนึ่ง
I remember coming here. My mother used to bring us here.
มันผมก็ไม่รู้ว่ามัน เป็นที่ไหน
Tell me everything.
ครับแม่ ง
Some things have always been.
เหี้ยนักเขียน กำแพง
There have always been angels.
ครับ
There have always been demons. And there have always been a war.
เกลียด ผมแก้ผมผมแปะผมแปลไม่
Nine millennia ago, one demon rose through the ranks to take power over the dark hordes.
ผมแปลไม่ เก่งอะไม่ได้เก่งอะแปลไม่เป็น เลยเออเนี่ย กูก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษเลยนะ
The strongest, cruelest,
กูก็
Mundus.
เล่นเอามันไอ้สัตว์นะฮะผมจะเล่นเอามันนะไม่
But Mundus did not rise alone.
เล่นเอาซีเรียสไม่ไม่ซีเรียสไม่ ซีเรียสอย่า
At his right hand was his most trusted lieutenant,
ซีเรียสนะ จะเล่นเอาสนุก
his blood brother,
โอเค
Sparda.
พ่อมันสปาร์ตาสปาร์ตา พ่อมันชื่อสปาร์ตา
But Sparda betrayed him
นะครับ พ่อกับแม่มัน
and fell in love with an angel, Eva.
ใช่ไหม เอ่อปีศาจ กับนางฟ้า
The secret union between angel and demon was
รักกันนะ อืม อืม
inconceivable.
ได้กำเนิดบุตรออกมาสอง ตัวคืออีเหี้ยสองตัวนี่แหละ
It happened. And with it came new life.
เดินเต้กับพี่ชายมันที่ชื่ออะไรไม่รู้ จำไม่ได้อ่ะ
Twin boys. You and I.
อืม
A hybrid of the warring angel and demon races.
นี่ไง รูปนี่ไง อ่า นี่แหละ
When Mundus learned of Sparda's betrayal, his fury knew no limit.
เยี่ย นะเยี่ยนี่ก็
He hunted the lovers down.
ฆ่าแม่เดนเต้ไป เยี่ย
Eva was murdered by his own hand.
เร็ว
And for Sparda,
ผมว่าตอนจบน่าจะได้ เจอกับมันนะ
he demanded a more brutal fate.
นะครับพ่อมัน ถูกจับไปอย่างที่เห็นใน
Endless punishment and pain.
part ที่แล้ว
But even as evil was destroyed and Sparda was imprisoned for eternity,
โอเค อื ม โอ้ เดินเร็วจังวะ
each knew that the seed for their revenge had already been sown.
กี้นั่งอยู่เลยไม่ใช่หรอวะ
Because according to legend,
โอเค
the only beings that can slay a demon king are Nephilim,
อ๋อครับ
a hybrid of angel and demon.
นี่ครับรูปรูป วาดที่สวยงาม
These hybrids now exist, you and I.
เดินเข้าไป เดินเข้าไป เราจะได้เล่นไหมเนี่ย ก็ขออภัยใน part ที่สองครับที่แบบ
Mundus believed that only one child was born,
เออ มันนานไปหน่อย พวก
but there are two now,
ตอนแรกเนี่ย
and each had been hidden well.
ผมก็อยากจะตัดอะแต่
Sparda armed his sons,
ไม่อยากจะตัดอะ เออ
the rebellion for Dante,
อ่ะเนี่ย
the Yamato for Virgil.
มันพูดเกี่ยวกับอาวุธอะไรสักอย่าง
So, Mundus killed our mom and imprisoned our dad.
Yes.
ว่าไอ้ เหี้ย
And we're the offspring of
มึงไม่เห็นคนอยู่ข้างหลังมึงเหรอ
Demon father, angel mother. We are Nephilim, the only ones that can slay the Demon King.
Good.
อี
How?
Spotter.
เออ
Demon collaborators. You're being dragged into limbo.
ช่าง แม่นเหลือเกิน
I'll find Kat. She'll get you out.
ทำไมพี่มันไปไม่ได้วะแสดงว่าเราก็คือแบบเป็นปีศาจอะไรประมาณนี้ใช่ไหมโอ้โหมึงโอ้โหมึงจะเริ่มให้กูโกนขนมาแข้งเลยใช่ไหมได้เลยเอาอย่างนี้ได้เลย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 แต่ก่อนนะมานี่เลยมานี่เลยเอ้ยเอ้ยลบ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 โอ้ยแค่โอ้ยเลือดลบแล้วแล้วเอ้ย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 ลบลบลบโอ้ยยังโดนเหรอวะมานี่ไอ้สัตว์เฮ้ยนี่โอ้ยเดี๋ยวกูมองไม่เห็นเดี๋ยวมึงใจเย็นสิสัตว์มันจะเพิ่มบวกโอ้ยเอ้ยตกตกเอ้ยมาเลยเอ้ยเอ้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นอ่ะเออเกิดอะไรขึ้นอ่ะกูไม่รู้อ่ะกูไม่รู้อ่ะโอเคเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมีเคลียร์กูเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมึงมีเคลียร์กับกูเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาไปแดกซะเออเย้เย้เอ้ยเอาไปซะเอ้ยเดี๋ยวมึงรู้เลยหลบก่อนหลบก่อนหลบไม่ได้หลบก่อนเอ้ยมึงรู้เลยเอ้ยนี่ไงโอเคเอ้ยเอ้ยเนี่ยครับเอ้ยเอ้ยแหลกไปซะนี่อะไรวะเนี่ยไม่เชื่อเลยไอ้สัตว์โอ้ยเราก็เจอ
Stand firm.
monster โหดโหดแล้วมาเลยไม่เคยกลัว อะไรทำอะไรครับทำอะไรทำอะไร ทำอะไรครับ ทำอะไรอ่ะมึงทำอะไรเฮ้ยไอ้เหี้ยมึงจะมาโกนกู โอ้มึงไม่มีทางได้โกนกูแน่นอน จะหลบหลบหลบไม่ได้ไม่ได้ เอ้ยเนี่ย นี่หลบทันหลบทันครับโอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาไปแตกซะเอ้ยเนี่ย นี่มึงไม่ตาย นักใช่ไหม เอ้ยเอ้ยโอเค อ่า เรียบร้อยเนี่ยครับเราก็ไปได้แล้ว ครับมัน มันให้เราไปไหนเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อแดก น้ำเขียวกัน เอ้ยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับโอ้แดกน้ำเขียว โอเคเลือดเลือดเลือดเนี่ยเก็บตังค์ โอเคได้ตังค์ได้ตังค์เก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์ก่อนไม่ได้มันจะอยู่ไม่ได้เอ้ย ไงล่ะเอ้ยเนี่ย แดกน้ำเขียวต่อเอ้ยเออยังไง เอ้ยเนี่ย กูจะเอามุกกูจะสรรหามุกไหนให้มึงดูวะคิดก่อนคิดก่อนเออ เอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเก็บนี่ก่อนไอ้เหี้ยมีพุ่งเรียกกูเอ้ยเนี่ยเป็นเงินเป็นทองไม่ได้ มันไม่ได้อะเดี๋ยวเออมันไม่ได้มันไม่ได้มันเป็นเงินเป็นทอง โอ้โหเหี้ยอะไรวะมึงให้กูไปไอ้เหี้ย เดี๋ยวก่อนโอ้โห โหโดดข้ามไปไม่ได้แน่นอน ไกลเกิน ไปทางอื่นมั้ย เออเดี๋ยวกูขอไปดูของก่อน เอ้ยเจอ shop shop อืมนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยมาเคลียร์นี่ก่อนโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวนี่เรา อย่ามุมกล้องกากเลยเอ้ย เอ้ยอ้าวกูใช้ผิดกูใช้ผิดอาวุธกูใช้อาวุธอาวุธกูขอโทษเอ้ยเอ้ยเนี่ยได้ติ่งละ โอ้กุญแจโอ้เย่ ได้กุญแจ เก็บซะ เก็บซะเฮ้ยโอเคเราออกไปกันเนี่ยไม่มีอะไรละ ออกไปสิเว้ยโอ้ยกูจะออกเว้ยผมจะเข้าเออ ไอสัตว์ ชอบชอบอืมอัปเกรดไม่มีไปไม่มีอะไรต้องเคลียร์ เอ้ย ใช้อะไรดีใช้เออใช้เลยก็ได้เว้ย โอเค จะไฟเหรอไม่ได้ไม่ได้กินคือกูหรอก เอ้ยใช้ท่านี้ เอ้ย ได้กันให้หมดฟ้องกันเลย เอ้ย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  เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมึงรอกูก่อนเดี๋ยวมึงรอเลย เอ้ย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 โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงใจเย็นสิเว้ยไอ้สัสเอ้ยเอ้ยเอ้ย เดี๋ยวมึงใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงใจเย็นมึงใจเย็นมึงใจเย็นสิเว้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาไปได้ซะเอ้ย ไอ้เหี้ยเลยมา นี่เลยเอ้ย หลบก่อน นะครับกูหลบเก่งเว้ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเลย ไปได้ซะเอ้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยเลยมึงไอ้เหี้ยอะไรมึง ไอ้เหี้ยอะไรมึงเอ้ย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 ไม่ได้แดกกูหรอก ไอ้เหี้ย มาเลยมาเลยเหี้ยเลย กระจอกเว้ย มึงอย่าไฟกูเลยไฟแล้วแพ้แพ้แพ้ไอ้สัตว์แพ้พ่อมึงสิไอ้เหี้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยครับ ครับเอ้ย ไอ้เหี้ยตายไปก่อนไอ้เหี้ย มึงเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยเลยเดี๋ยวมึงเคลียร์กูเอ้ยหลบก่อนหลบก่อน ไม่ได้ไม่ได้จะทำกูมาดิไอ้สัตว์ เอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยโอ้ย บอกแล้ว มันมีโกนใหม่ใช้ได้ นะเราเอ้ยเนี่ยใช้วุธนี้ เพื่อ เก็บเกี่ยวประสบการณ์เอ้ย โอ้ยเชื่อไหมเลยไอ้เชื่อเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาไปกินซะ เอ้ย เอ้ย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  เอ้ยโอ้ยเนี่ยดัก อืมโกนง่ายงี้ก็ดีสิเอ้ยไม่ต้องไปโกนยาก เออเออ โอเค เอ้ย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 เออเก็บหมดยัง เออกูต้องไปทางไหนต่อเอ้ยกดใช้อาวุธนี้โอเค เออหลบไปทางนี้เอ้ย เอ้ย โอเคได้ ดึงออกมาเอ้ย มัน เออ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเกือบเกือบเกือบเอ้ยเกือบไป
Another blue rose.
ดอกไม้อีกแล้วอ่ะไอ้ เหี้ยเต้ยเนี่ยดอกไม้เข้าไปในสายตาอีกแล้ว เอ้ย กูละปวดหัวกับมึงจริงๆกับฉากนี้ เฮ้ย เฮ้ย เต้เต้แล้วเต้เต้ทำไมมึงต้องมีความทรงจำกักๆอย่างนี้ด้วยวะฮะ ขออนุญาตปรับไมค์อ่ะ โอเค นี่ปรับไมค์ได้ได้แต่เกิด มันมีเสียงไมค์ก็ขออภัยด้วย ก็ซื้อของกากๆมาใช้กัน นะเรามีตังค์กัน โอเคเลย อ่า กด Q ฮะกูไม่กดเว้ยกูกดนี่เว้ย โอเคท่าท่าโอ้เดี๋ยวเราจะท่านะครับท่าใหม่ฮะโอเค เเนี่ยไอ้ชุดเอ้ย นี่ครับนี่เป็นไงครับเป็นไง เป็นไงครับเป็นไง นี่ครับพุ่งไปโอเคง่ายดีง่ายดีไม่ต้องยากไม่ต้องยากเลย อืม ไอ้เหี้ยมึงจะ frame rate ตกเหี้ยอะไรวะ ตกกระพองเลยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไปข้ามไปละ โอเค ไปไงต่อวะ เออเออลงไปด้านล่างลงไปด้านล่างนี่ แม่กด Q ตรงไหนวะเอ้ยเอ้ย โอเค ล <coughs> งอย่างหงฮะ อีกฮะอืมเป็น step เป็น step โอ้ยไอสัตว์ นี่ครับมันเป็น step มันเป็น step เป็นไง ตะลึงกันสิ เอ้ยลืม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 กูลืมกูลืมกูขอโทษ <laughs>
Getting the hang of this.
ผ่านง่ายๆเลยใช่ไหม ได้กินกูหรอกเลย เนี่ยครับ ต้อง ต้องว้ายากอะไรทีนี้ ตัวกันหนึ่ง โอ้โหไม่ได้ฮะไม่ไหวไม่ไหว ทำไงดี กดเลขเอ้ยกดเลขสามอ่ะ กระโดดไปแล้วกด A แล้วกดคลิกขวา กดสองไม่ได้วะ โอเคนี่ครับ step เล็กน้อย step เล็กน้อยจำไว้ก็ดีจำไว้ก็ดีวะเฮียโอ้ยเกือบตกเกือบตกนี่ครับ เป็นไง ง่ายๆกระจอกมาก ก็ตกไปสองรอบชิบหาย จะจะเฮีย เฮีย เฮียเป็นไงลูกเอ้า แบตเตอรี่อันใหม่ มันจะมีอาวุธอื่นได้ไหมวะแบตเตอรี่อยากได้แบตเตอรี่ใหม่เนี่ยแบตเตอรี่นี้ เบื่อแล้วเริ่มเบื่อแล้วเว้ยแบตเตอรี่นะ บ้านตอนนี้บ้านผมฝนตกอ่ะ อืม ไม่ค่อยเกลียดหน้าฝนเลยกูอ่ะ คิดมันจะออกไปไหนก็ออกไม่ได้เฮ้ยตกมันควยเลยวะแต่ไม่ตกมันก็อีกโอ้โหมันก็จะแม่งร้อนชิบหายไววะ กูว่าตกกับตกไม่แตกต่างกันเหี้ยเลยเลย ฮะมึงเอาเหรอเสียงเพลง มึงมาสนุกเลยใช่ไหม เอาตัวใหม่อ่ะมันก็ไม่แตกต่างกับตัวเดิมนี่หว่า
Flying rats.
ไม่ไอ้เหี้ย ไม่โอเคกูไม่อยากจะลงฮะ กูไม่อยากจะลงจะทำไงดีกูยังไม่อยากจะลง จำเป็นต้องลงละดอกนี้ โอเค ยิงไปไหนเนี่ย โอ้ยเอ้ย นะโอเคมาเลย ฮะแต่ว่าลบก่อนลบก่อนอย่างนี้มันต้อง เอ้ยเอ้ยเออโอเคชุบมาเลยมาใช้มันมีคนใหม่กันเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เดี๋ยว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 กูเปลี่ยนอาวุธก่อนเอ้ยก็มึงกาจังเอ้ย เอ้ยโอ้ย มึงอย่าเพิ่งใจใจเย็น เดี๋ยวค่อยมาทีละตัวไว้ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมานี่ก่อนเลย ไอ้สัส นี่เดี๋ยวหลบหลบก่อนหลบก่อนเดี๋ยวมึงใจเย็นสิมึงปล่อยให้กูได้มีอิสระในชีวิตก่อนด้วยไหม เอ้ยไอ้เหี้ยโอ้ยไอ้เหี้ยมึงหันไปด้านไหนวะไอ้สัตว์เฮ้ย มานี่เอ้ยไล่ไปซะไอ้สัตว์ เหี้ยเอ้ย เหี้ยนี่มึงมาเลยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้หลบก่อนหลบก่อนไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยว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  เอ้ยนี่เลยเหี้ยนี่แม่งเลยเฮ้ยไล่ไปซะไอ้สัตว์ ไอ้เนี่ย เฮ้ยไปซะนี่โอ้กูเตะนู้นไปโผล่ตรงนู้นเลยเหรอไอ้สัตว์ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงใจเย็นเดี๋ยวมึงใจเย็นกูเปลี่ยนอาวุธก่อนมึงใจเย็นดิมึงใจเย็นดิเว้ยเฮ้ยไอ้สัตว์กูบอกให้มึงใจเย็น เอ้ยเอ้ยหลบหลบหลบโอ้ยเหี้ยโอ้ยเกือบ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 ไปแล้วไอ้สัตว์เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเกือบเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วนะ จะตามกูมาทำไมวะไอ้เหี้ยเดี๋ยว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 เปลี่ยนอาวุธก่อนนะ โอเค นี่ครับอืมดิจิตอลเหลือเกิน โอเค เก็บไปตัวหนึ่งก่อนนะเก็บไปตัวหนึ่งก่อน เก็บไปตัวหนึ่งก่อน ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโอ้ไม่ได้แดกกูหรอกครับไอ้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยหลบไปก่อนเลย ขึ้นไปไหนวะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้นี่มันไงไอ้สัตว์ ไอ้นี่เอาไปแต่เดี๋ยวหลบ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 ไอ้เหี้ยกลับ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 ไปแล้ว ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ โอ้ยโอ้ยโอ้ยลองจับด่างเลยไอ้สัตว์เอ้ย เอ้ยกูแสบด่างไหมกูแสบทาง เอ้ยเนี่ย โอ้โอ้ยังมึงอยากจะตายเลยไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ยกูไม่ยอมแสบดังหรอกไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย เออ โอ้โหไอ้สองตัวไอ้เหี้ยแม่งไล่ไล่แทงด่างกูแล้วไอ้สัตว์แม่งไล่แทงด่างกูเอ้ย หลบไปซะไอ้เหี้ย อย่ามาไล่แทงด่างกูนะเว้ย แดกด่างกูเอ้ยโอ้เหี้ยฮะ เอ้ย โอเค เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย โอ้ยครับโอ้ย เนี่ยเหี้ยแม่งไล่แทงด่างกูไอ้ สัตว์แสบด่างหมดเลย
On my way.
เดี๋ยว มันมีอะไรให้เก็บไหมเนี่ย โอเค โอ้ ยยังไงกูจะได้เป็นอิสระวะ นะโอ้เดี๋ยวไอ้สัตว์ เอ้ย กูไม่โดด ไอ้สัตว์กูไม่ไปแล้วไอ้เหี้ยไม่เก็บแล้วไอ้สัตว์งอนเลย อืมครับเราก็จะมากระโดด ใช้สเต็ปนี้ โอเคโอ้ยเกือบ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 เอ้ยเอ้ยนะครับอืมโอเคครับเราโอ้มันง่ายจังเลยวะ เดี๋ยวบอกนะว่าจบแล้ว จบแล้วเหรอ จบแล้วเหรอแค่เนี้ย จบแล้ว เอ๊ะ มันจะง่ายไปไหม โอ้ ไอ้เหี้ยมันจบแล้วเหรอ ฮะ
Silver Sachs Tower,
ไอ้เหี้ยหนึ่ง สองแม่ง
the world's most powerful investment bank. And who runs it?
จบแล้วอ่ะ
C E O Kyle Ryder,
เงือบเลยกู
a human vessel,
จบแล้วนี่นี่ นี่คือแบบ
the physical manifestation of Mundus, the Demon King.
mission นี้จบ แล้ว
Through death,
เร็วไปไหมวะ
he controls everything.
กูว่า ภาคหนึ่งภาคสองยังเร็ว
Mundus, the world is a factory farm for human souls,
กว่านี้เลยเอ้ยยังช้ากว่านี้
and he likes to keep his animals monitored
ใน ภาคสามเร็วจังวะ
and docile. The monitoring is done by the Raptor News Corporation, a global network of C C T V cameras,
เชี่ย โอ้มันจะเข้าไปในโรงงานผลิตน้ำหัวควายอะน้ำเบาโอเค
satellites, and spies. The way he keeps us docile is uh, a little more insidious.
ไป เนี่ยน้ำที่มันแดกนั่นแหละคือโรงงานนั่นแหละมัน
What's in the can?
แดกน้ำเบา
Planet Earth's most popular soft drink, Virility.
เว้ย
The demon spiked it.
มันคือ
Uh, okay. It has no effect on us,
<laughs> แถวอ้วกแตก
only humans.
มันเป็นปีศาจอะไรปัก อย่างมันบอกอะน้ำนี่แหละคือปีศาจนะ
Phlebotomy in the can. So what's the That's the Hellgate.
เดน เต้นี่เอาขายทิ้งทีเดียว
The conduit from which Mundus draws his power.
แม่ง หายเอ้
Although connected to the Hellgate, he's immortal.
ย พี่มันบอกช้า
We get him away from the Hellgate,
สูงมันเป็นพี่
the rest.
So,
กูงงใช่ไหม
We get his attention. Mundus is petty.
เหี้ย
Impulsive.
หาฉาก
If we hit him where it hurts, where his anger
แสบด่างไอ้เหี้ย
I believe we can draw him out.
เจอ เจอเลือดแทงด่าง
Okay,
เดนเต้แสบด่าง
to kill Mundus, we need to drag him away from the Hellgate.
ครับดูหน้ามันดิ
That by pissing him off.
เมื่อคนติด ยา
Roughly speaking, yes.
โดนแทง ด่างดีหน้าโทรมเลย
Piss him off by taking out the Raptor News Network and Virility.
ครับ
That's it.
ไอ้เหี้ย
Which one do you want to do first?
จะเข้าไปในโรงงานนั้นนะ อืมเจอได้อยู่เนาะ แปลแม่งหาตรงฉากไอ้ยโดนแทงดัง โอ้โห เอส เอส เอ คู่นะฮะบังโอเค อะไรวะโอ้กูไม่ได้เก็บได้สี่แม่งกากเอ้ยโอ้ โอเคเออได้เอฟครั้งแรกในชีวิต โอ้โห โอ้อัพอัพอัพเป็นสองแล้ว โอเคก็วันนี้ก็จบเทปนะก็กลับราเหมือนเดิมก็คืออย่าลืมติดตาม เอออะไรวะ เอ้ยอย่าลืมติดตาม channel เออนี่คิดออก channel ฮะ เอออย่าลืมติดตาม channel ของผม กับเกมเอ่อ Devil May Cry เออ ผมก็จะเล่นให้จบเลยแม่งถึงจะเปิดเทอมเหี้ยอะไรกูไปทำ ทำการบ้านก่อนเออเออการบ้านเราเราต้องเป็นเด็กดีไว้ก่อนนะครับอย่าเออเล่นเกมก่อนนะไม่ดีไม่ดีทำการบ้านก่อนแล้วค่อยเล่นนะเกมจะเล่นตอนไหนก็ได้ฮะ นี่เป็นคติสอนใจน้อยๆเออหล่อเลยกูพูดได้ไงเนี่ยเออแล้วก็สวัสดีครับ